สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้สวัสดีวันต้นเดือนนะครับวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่สิบสามเทศกาลธรรมดาก็เป็นบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญออกุสตินเช่นเดียวกันนะครับกับเมื่อวานนี้พระคริสตเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราและเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ เราจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเราได้ยินพระวาจาซึ่งพระองค์ตรัสในวันนี้ถึงเวรเราบ้างแล้วใช่ไหมที่จะไม่ประหวั่นพรั่นพรึงในขณะที่ท่านตัวสั่นหาไม่ได้เราเป็นชุมพบาลชุมพบาลฟังและตัวสั่นไม่ใช่คำพูดกับชุมพบาลเท่านั้นแต่คำพูดที่กล่าวแก่พวกชุมพาเองด้วยถ้าเขาฟังวาจาที่กล่าวแก่พวกชุมพา เราไม่รู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงก็แสดงว่าเขาไม่สนใจในพวกชุมพาอีกโอกาสหนึ่งเราได้ขอให้ท่านระลึกถึงสองข้อเกี่ยวกับเราข้อแรก เราเป็นคริสตชนข้อสองเราได้รับการแต่งตั้งเพราะเราได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่เราจึงถูกจัดอยู่ในบรรดาชุมพบาลถ้าเราดีแต่เพราะเราเป็นคริสตชนเราจึงเป็นสมาชิกอยู่ในฝูงชุมพาร่วมกับท่านด้วยฉะนั้นไม่ว่าพระเยซูเจ้าจะตรัสแก่ชุมพบาลหรือแก่พวกชุมพา เราก็ต้องฟังพระวาจาทั้งสิ้นของพระองค์และตัวสั่น จิตใจของเราต้องเป็นกังวลอยู่เสมอพี่น้องทั้งหลายขอให้เราฟังพระวาจาที่พระเจ้าตรัสบริภาษแก่ชั่วร้ายและฟังพระคำสัญญาที่พระองค์ตรัสแก่ฝูงชุมพาของพระองค์เองที่ว่าพวกท่านเป็นแกะของเราแม้ในท่ามกลางชีวิตแห่งน้ำตาและความทุกข์ยากช่างเป็นความสุขและความยินดียิ่งใหญ่เพียงไรที่สำนึกว่าเราอยู่ในฝูงแกะของพระเจ้าวาจานี้ใช้สำหรับเขา ท่านเป็นชุมพบาลของอิสราเอลวาจานี้พูดถึงเขาผู้พิทักษ์อิสราเอลจะไม่ง่วงหรือหลับไปท่านเฝ้าระวังเมื่อเราตื่นอยู่ ท่านเฝ้าระวังเราเมื่อเรานอนฝูงแกะของมนุษย์ย่อมรู้สึกปลอดภัยในความดูแลใจใส่ของชุมพบาลซึ่งเป็นมนุษย์เราจะอยู่รู้สึกปลอดภัยมากกว่าสักเท่าใดในเมื่อชุมพบาลของเราคือพระเป็นเจ้าพระองค์มีเพียงแต่นำเราไปเล็มหญ้าเท่านั้นแต่ยังได้สร้างเราด้วยพระเจ้าตรัสว่าท่านเป็นแกะของเราเราตัดสินเลือกเอาระหว่างแกะตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่ง ระหว่างแกะ ผู้กับแพะแพะมาทำอะไรในฝูงแกะของพระเจ้าในทุ่งหญ้าเดียวกันในลำธารเดียวกันแพะแม้ว่าจะถูกจัดไว้อยู่เบื้องซ้ายก็ยังปะปนกับพวกที่อยู่ทางขวาในเวลานี้ยังผ่อนผันให้บ้างแต่ภายหลังจะถูกแยกออกจากกันในทำนองเดียวกันความเพียรอดทนของฝูงแกะจะเจริญขึ้นจนกลับเป็นเหมือนความเพียรทนของพระเจ้าเองเพราะพระองค์จะเป็นผู้แยกแยะให้บางตัวอยู่ทางซ้ายและบางตัวอยู่ทางขวาครับวันนี้ก็ นักบุญออกุสตินก็ได้พูดถึงชุมพบาลแล้วก็ ฝูงชุมพาเวลาพูดถึงชุมพบาลเนี่ยแน่นอนที่สุดความหมายท่านก็หมายถึงประการแรกบุคคลแรกสำคัญที่สุดก็คือองค์พระเยซูเจ้าซึ่งพระองค์ก็เป็นชุมพบาลเป็นผู้ดูแลเลี้ยงแกะเราเราทุกคนก็เป็นแกะในเวลาเดียวกันท่านก็บอกด้วยว่าท่านก็ได้รับเรียกรับเลือกให้เป็นชุมพบาลเหมือนกันชุมพบาลเป็นผู้ที่จะดูแลชุมพาคือบรรดาสัปบุรุษบรรดาฝูงแกะบรรดาคริสตชนต่างๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้คือจะเป็นมิติ สำหรับเราที่ส่วนหนึ่งเราก็ได้รับเรียกรับเลือกมาเป็นพระสังฆราชเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชก็ตามเนี่ยเราก็อยู่ในหน้าที่ตำแหน่งของชุมพบาลที่จะต้องดูแลฝูงแกะในเวลาเดียวกันเราก็เป็นชุมพาคือเป็นลูกแกะฝูงแกะในฝูงนั้นโดยมีองค์พระเยซูเจ้าเป็นชุมพบาลที่สำคัญเวลาที่พระองค์ตรัสสอนอะไรก็พระองค์ก็สอนเราด้วยเหมือนกันนะครับที่เป็น นายชุมพบาลตามภาษามนุษย์ของเราในโลกนี้ที่พระองค์ทรง เลือกและก็แต่งตั้งบางคนเนี่ยนะครับเพราะนั้นจึง จึงต้องทำหน้าที่ของเราอย่างเราเป็นคริสตชนเราก็ต้องเป็นชุมพาที่ดีที่ไม่หลงฝูง ที่เชื่อฟังที่จะประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนหรือว่าทำตามสิ่งที่ผู้นำได้บอกได้สอนในเวลาเดียวกันที่เราเป็นผู้นำเป็นชุมพบาลอาจจะเป็นพระสังฆราชเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชผู้นำพระศาสนจักรอะไรก็ตามก็ต้องฟังพระเยซูเจ้าและทำอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำนะครับไม่สามารถ ที่จะไปทำอะไรตามใจตัวเองไม่สามารถที่จะไปเทศสอนหรือว่านำใน หนทางที่ผิดแผกแตกต่างไปจากหนทางที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นคำสอนที่นักบุญออกุสตินได้สรุปไว้สำหรับเราซึ่งเป็นนายชุมพบาลบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชที่รับแต่งตั้งและสำหรับเราที่เป็นคริสตชนเป็นชุมพาฝูงชุมพาก็เป็นฝูงแกะ จริงๆแล้วก็ ต้องดำเนินชีวิตและเจริญชีวิตตามคำสอนที่พระเยซูเจ้ากระทำเหมือนกันเพียงแต่ว่าพระองค์ก็ให้เรานั้นอยู่เป็นหนึ่งเดียวกันและก็อยู่ในพระศาสนจักรอยู่ในฝูงแกะฝูงเดียวกันดังที่พระองค์บอกเสมอนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด